ส่วนเรื่องหลังโต๊ะเนี่ยนะ ก็อย่างที่บอกนะพยายามแก้ไขมันอย่าให้มันมีอะไร ที่เป็นสะท้อนเงาไว้อันนี้อันตรายนะครับแล้วก็โดยเฉพาะตู้โชว์ที่อยู่ซ้ายและขวาสมมติบางห้องเป็นห้องผู้ใหญ่อย่างเงี้ยหรือว่าห้องที่เราเคยเจอนะส่วนใหญ่เวลาเขาจัดอะ ข้างหลังเขาจะเป็นตู้โชว์ของเนื้อออกไหมแล้วมีกระจกปิดกันฝุ่นอย่างเนี้ยมันก็จะเป็นเงา ครับ ภาพมังกรไว้ด้านหลังได้ครับก็ได้แต่ก็ต้องดูนิดหนึ่ง ไม่ให้มันมีเงาปัญหาคือเรื่องของเงา คือหลังเนี่ยหลังเราเนี่ยอ่ะพูดถึงภาพนะข้างหลังเราเนี่ยติดรูปภาพอะไรดีที่สุดคือ ถ้าไม่แบบดูอวยจนน่าเกลียดนะจริงๆรูปหัวหน้าเราอะดีที่สุดแต่ว่ามันจะดูแบบน่าเกลียดไปหน่อยนะ มีรูปหัวหน้าแปะอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย เนี่ยอาจจะเอาเป็นรูปคู่นะรูปคู่เรากับหัวหน้าก็ได้นะอย่างนี้นะ <laughs> แต่มันก็ดูแปลกๆอยู่ดีนะ เอาเช่นในหลวง อย่างนี้ใหญ่สุดละ เป็นแบ็คให้เราจากรัชกาลที่5รัชกาลที่9รัชกาลที่10แล้วแต่ชอบ อย่างพวกเราเงี้ยรูปอาจารย์ ได้รูปอาจารย์ได้ หรือรูปบ้านภูเขารูปภูเขาที่บ้านภูเขาเป็นรูปภูเขาเลยไม่ต้องมีหินใช้รูปแทนก็ได้สมมติมันไม่มีพื้นที่ใช่ไหมบอกพี่รอนไม่รู้จะวางไงหินเดี๋ยวมันเตะก็ใช้รูปภูเขาแทนก็ได้ นะแต่ก็ถ้าเป็นรูปภูเขาก็ต้องระวังที่มันมีน้ำ นะต้องระวังเรื่องสายน้ำก็ต้องเหมือนกันคือ concept มัน concept เดียวกันหมดเลยข้างหลังเราเนี่ยก็ต้องระวังหรือสมมติถ้าเราทำธุรกิจนะรูปธนาคารที่เราใช้บริการอยู่เอารูปสำนักงานใหญ่ธนาคารมาไว้หลังเราก็ได้ สมัยก่อนเรามีเคสอันหนึ่งเป็นธนาคารของเมืองนอกเราจะติดเป็นชุดเลย4แบงค์ ธนาคารที่มันใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะมันมีอะไรบ้างเนี่ยเราก็เอามาติดหลัง เราก็หมายถึงว่าเรามีการเงินเราเนี่ยมีแบ็คสนับสนุน เป็นธนาคารอย่างนี้ได้ไม่มีปัญหาอะไร นะใช้ได้หลายรูปครับมี ได้หลายรูปมาก ถ้ารู้จักใช้นะทำให้สวยๆก็ได้เป็นขั้นๆหรือจะเอาทั้งมีนายหลวงยืนอยู่ในหน้าธนาคารก็ได้ ใช่ไหมเดี๋ยวไปรีทัชเลยเดี๋ยวโดนด่า นะเอาพอดีพอดี รูปอาจารย์ยืนหน้าแบงก์อย่างนี้นะก็ได้นะมีแจกนะมีแบงก์ไชน่าแบงก์มีฮ่องกงแบงก์เนี่ยมีแจกก็วางได้ อะไรที่เราเห็นแล้วเรานึกถึงอย่างเงี้ยก็มีประโยชน์อันนี้หมายถึงด้านหลัง อ่ะทีนี้ ด้านหน้าสมมติถ้ามันเลี่ยงไม่ได้เราทำงานออฟฟิศแล้วบริษัทมันบังคับว่าต้องหันหน้าเข้าคอก ทำอะไรไม่ได้อย่างเนี้ยเราก็หาภาพที่เป็นวิวมองไปกว้างๆโล่งๆมองแล้วสบายตามองกว้างๆโล่งๆติดได้ มีรูปหนึ่งอะก่อนไปหยิบรูปทุ่งนามาให้พี่หน่อยดิอยู่ข้างหลัง อันนี้สมัยก่อน เราทำห้องทำงานอาจารย์ เรามีเอารูปมาติดไว้ หายเลย นะ มาทางไหนวะ ทางนี้ก็ได้อันนี้นิดนึง เนี่ยแบบนี้ก็ได้นะ ติดหน้าโต๊ะทำงานแล้วมองเห็นแบบนี้ อันนี้คือเมื่อก่อนใช้ที่ห้องทำงานอาจารย์ เห็นไหมเป็นทุ่งนาที่มองไปแบบเขียวๆแล้วสุดตาเลยหรือเป็นตอนที่มันออกรวงเป็นสีทองก็ได้นะ ก็ใช้ได้เป็นทุ่งดอกไม้ใช้ได้ ไม่เป็นไรหรอก นะ อันนี้เป็นภาพวาดนะเนี่ย มีภูเขาด้วย นะหรือถ้าเอาง่ายๆก็ไปซื้อรูปดอกไม้ม่วง ใช่ไหมเล็กๆเนี่ยติดไว้ อย่างเนี้ยหน้าโต๊ะถ้าเวลาเด็กๆแต่ว่าดีที่สุดพยายามถ้ามันเลี่ยงได้พยายามหันหน้าออก โดยเฉพาะโต๊ะอ่านหนังสือของลูกๆนะอย่าพยายามหันหน้าเข้ากำแพงพยายามหันหน้าออกโดยอาศัยหลักหลังนิ่งข้างหน้ามีลาน แล้วก็เวลาเขาอ่านหนังสือเขาคือด้านหน้าเนี่ยมันเปรียบวิสัยมันเปรียบเหมือนวิสัยทัศน์ความกว้างไกลในการมอง เพราะฉะนั้นถ้าเราไปนั่งอยู่ในพื้นที่ที่มันบีบบล็อกไว้เนี่ยมันก็เป็นพวกขาด vision ไม่มีวิสัยทัศน์ในการมองเพราะฉะนั้นเราควรให้มันเป็นที่โล่งๆอันนี้สำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยสำคัญมากพยายามรักษาสภาพแวดล้อมหน้าโต๊ะทำงานไว้ แล้วก็ที่สำคัญคือโต๊ะทำงานต้องไม่รก ส่วนใหญ่ชอบมีอะไรไม่รู้มากองไว้กลัวเขาไม่รู้ว่าขยัน มีเต็มเลยใช่ไหม เขาบอกเขามีสถิติบอกไว้อะไรที่มันวางเกิน7 วันเอาทิ้งขยะได้เลย นะเพราะเราจะไม่ได้กลับมาดูมันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าเอาอะไรรกๆมาวาง นะในทางฮวงจุ้ยโดยเฉพาะของมีคม กรรไกรมีดพวกนี้ไม่ได้เลยพวกนี้ต้องเก็บไว้ในลิ้นชักตลอดเวลา นะครับ รอบๆโต๊ะทำงานเอกสารสำคัญกระเป๋าทำงานไม่ควรวางไว้ที่พื้น วางกับพื้นไม่ได้นะ ในเนี่ยถ้าใครเรียนฮวงจุ้ยสักระยะหนึ่งแล้วเราจะไม่เอากระเป๋าเราวางพื้น นะครับห้ามวางโดยเฉพาะกระเป๋าตังค์ห้ามวางพื้น นะครับต้องมีที่วาง เพราะว่ามันเป็นหยินนะวางไว้บนหยินไม่ได้ ก็ต้องมีที่วางที่เหมาะสม นะครับเอกสารสำคัญก็เหมือนกัน ก็ห้ามวางกับพื้นต้องมีชั้นมีที่ใส่มีที่เก็บ <coughs> ไม่ควรวางเรี่ยราด นะ มีอะไรอีกที่จะ <coughs> นึกได้โต๊ะทำงาน นี่คือเบสิกที่ควรจะมี ทีนี้เรื่องทิศทางในการตั้งหรือในตำแหน่งในการตั้งโต๊ะทำงาน โดยปกติเนี่ย เบสิกเราก็จะใช้ตำแหน่งที่เป็นมงคลของเราทั้งสี่ ถูกไหม ใครไม่รู้ตำแหน่งมงคลตัวเองมาใหม่รู้ไหม มีใครมาใหม่มั้งไม่มีนะส่วนใหญ่เก่าๆ ก็เราเป็นคนหมายเลขอะไรนะเราก็แบ่งเป็นตะวันออกกับตะวันตกใช่ไหม ตะวันออกก็คือหมายเลข1หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข9เราก็ใช้ได้4ทิศนี้ ทิศ1คือทิศเหนือ ทิศ3คือทิศตะวันออกทิศ4คือออกใต้ทิศ9คือทิศใต้ ส่วนคนตะวันตกคือคนที่มีหมายเลขฮวงจุ้ยหมายเลข2หมายเลข6หมายเลข7หมายเลข8ก็เป็นคนตะวันตกพื้นที่ก็ใช้ได้แค่นี้เหมือนกันนะจำไว้เลยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่มงคล เดี๋ยวตำแหน่งอื่นมันก็ใช้พื้นที่ซ้ำกันนั่นแหละ2คือตกใต้ใช่ไหม6คือตกเหนือ7คือตะวันตก8คือตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยทิศมงคลเรามีแค่นี้4ทิศต่อคน นะเราไม่สามารถตั้งทิศไหนไปเรื่อยก็ได้ ส่วนทิศนี้วิธีการหาทิศนี้หายังไงหาจากจุดกลางห้อง <coughs> สมมุติถ้าห้องมันไม่ใหญ่ นะ เรามองอย่างนี้ก่อนเอาบ้านก่อนบ้านทั้งหลัง เราหาจากจุดกลางบ้านว่าทิศไหนเป็นมงคลสำหรับเรา แล้วเราก็ไปเลือกมุมนั้น นะ สมมุติเป็นห้องที่อยู่ในทิศเหนือเราก็ไป เข้าไปใช้ในห้องที่เป็นทิศเหนือที่เป็นมงคลสำหรับเราใช่ไหม เสร็จปุ๊บถ้าห้องนั้นมันใหญ่พอเราก็วัดไทจีห้องอีกทีนึง แล้วก็หาทิศเหนือในห้องนั้นเพื่อตั้งโต๊ะทำงานเราในทิศเหนืออย่างเนี้ยเขาเรียกใช้ประโยชน์จากทิศซ้อนกัน นะ อย่างแรกก่อนคือใหญ่ จากบ้านสัดส่วนพื้นที่ทั้งบ้านก่อนว่าทิศที่เป็นมงคลของเราอยู่ไหนตั้งโต๊ะทำงานได้ไหม ถ้าได้ ในห้องนั้นย่อยลงไปสามารถตั้งได้ไหม อาจจะไม่ได้ตำแหน่งเดียวกันนะสมมติทิศมงคลใหญ่เราตั้งทิศเหนือ สมมตินะ พอเราเข้าไปในห้องนี้แล้วเราสามารถตั้งในทิศตะวันออกของห้องนี้ก็ได้เพราะตะวันออกก็เป็นมงคลสำหรับคนหมายเลขหนึ่งใช่ไหม มันก็ตั้งได้อย่างเนี้ยเราสามารถใช้ซ้อนกันไปได้แต่มันต้องไม่ขัดกับหลักข้อที่หนึ่งที่พี่รอนบอกมันห้ามกลับหลัง ห้ามหันหลังให้พลัง ไม่ได้ นะอันนี้จำเป็น ต่อให้มันทิศถูกตำแหน่งถูกแต่ถ้ามันกลับหลังให้กับพลังมันก็รับพลังไม่ได้อันนั้นก็คือโต๊ะทำงานที่ไม่มีประโยชน์ ก็เป็นอัปมงคล เก็ตไหม ถึงตรงนี้ใครงงเพราะว่าดูหลายคนงงเพราะมาใหม่ก็ไม่เข้าใจทิศมงคลตัวเอง มีไหมมีงงไม่งงนะไม่งงไม่งงเดี๋ยวไปต่อ นะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกจากทิศใหญ่ก่อน นะอันนี้ว่าด้วยเรื่องโต๊ะทำงานอย่างเดียวยังไม่ถึงโต๊ะกินข้าวเอาโต๊ะทำงานก่อน ในที่ทำงานเราก็เหมือนกันสมมุติเราไปทำงานเนี่ย เอาแผนกเราหรือว่าบริษัทเราเนี่ยมันคือทั้งชั้นเลย ถ้าเราเลือกได้นะ เราไปวัดกลางพื้นที่ แล้วเราเลือกพื้นโซนที่มันเป็นมงคลสำหรับเราอะแล้วเราก็ไปอยู่ในโซนนั้น นึกออกไหมอันนี้คืออันนี้กรณีที่สมมติ เหมือนอย่าง Standard Charter อย่างเงี้ยเวลาเขาเปลี่ยนผู้บริหารประจำประเทศ เขาจะมีผู้บริหารใหม่มาทุก2 ปี4 ปีแล้วแต่ พอมาถึงปุ๊บ เขาจะเพราะว่าเขามีเช่าพื้นที่ออฟฟิศเขาไว้หนึ่งฟลอร์หนึ่งชั้น โล่งมองเห็นกันหมดเลยมีแต่ห้องประชุมหนึ่งห้องแล้วก็ที่เป็นแผนที่กับห้องน้ำส่วนห้องพนักงานมันจะโล่งหมดเลย นะโล่งเป็นโล่งๆอย่างนี้เลย พอเปลี่ยนคนใหม่ปุ๊บ มาถึงรักษาการเนี่ยเขาจะไม่เข้าไปนั่งที่ห้องทำงานคนเก่า เขาจะนั่งทำงานในห้องประชุม รอจนกว่าอาจารย์จะไปตรวจ พอถ้าอาจารย์ไปตรวจปุ๊บเราก็จะทำแปลนทั้งห้องทั้งฟลอร์เขาเนี่ยแล้วเลือกทิศที่ดีที่สุดให้เขา หลังจากนั้นเขาจะกั้นตรงนั้นเป็นห้อง อีกหนึ่งห้องแล้วก็ค่อยไปกำหนดในห้องนั้นว่าจะนั่งในทิศไหนหันยังไงจัดยังไง แล้วพอเสร็จแล้วเขาถึงจะย้ายเข้าไปนั่งในห้องทำงานเขา ทุกคนเวลาเปลี่ยนเป็นแบบนี้หมด นะเนี่ยเห็นไหมในเวลาเขาเลือกเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกได้สมมติเราเป็นเจ้าของกิจการเวลาเราจะหาห้องทำงานของเราเราก็ต้องเลือกจากพื้นที่รวมทั้งหมดก่อนว่าโซนไหนที่มันเป็นโซนที่ดีที่สุดสำหรับเรา นะอ่ะในการเลือกมันก็ตามจัตุรทิศมงคลเลยใช่ไหมดีสุดคือเจริญรองลงมาคือหมอรองลงมาคืออายุ แล้วก็สุดท้ายคือประธาน แต่ตำแหน่งประธานเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่สงบเหมาะสำหรับผู้บริหารนะ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน เจริญเนี่ยมันก็จะวุ่นวายมันดีแต่ว่ามันก็ทำให้เรามี activity แต่สมมติถ้างานเราต้องการสมาธิต้องการใช้การละเอียดรอบคอบอย่างเช่นบัญชี คนที่เกี่ยวกับตัวเลขเยอะๆที่ต้องใช้สมาธิสูงๆอย่างเงี้ยนั่งในตำแหน่งประธานจะดีกว่าเพราะมันจะได้ความสงบ มันจะได้ความมั่นคง มากกว่า ก็ต้องดู ฝ่ายขายฝ่ายที่หาตังค์ฝ่ายที่ไป active อย่างเงี้ยมันควรอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเจริญ นึกออกไหมแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นหัวหน้าแบบไหนเราจะ control ยังไงนะนั่นก็คือเนี่ยเราต้องเลือกห้องทำงานตัวเองก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยเลือกให้ทีมงานทีหลัง เวลาถ้าอาจารย์ไปตรวจก็เหมือนกันเราก็จะเริ่มจากห้องทำงานที่เป็น head ก่อนหลังจากนั้นค่อยไปเจาะว่าในห้องทำงาน head เนี่ยจะจัดยังไงให้มันถูกกับคนคนนั้นแล้วก็ถูกกับทิศทางของพลัง นะอันนี้คือกรณี ทีนี้ อีกอันนึงที่เจอบ่อยก็คือทำงานร่วมกับพนักงานหรือมีห้องส่วนตัวดีกว่า ในทางฮวงจุ้ยบอกมีห้องส่วนตัวบริหารงานได้ดีกว่า นะแล้วยิ่งห้องส่วนตัวนั้นน่ะ ลูกน้องมองไม่เห็น แต่ยิ่งมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น เพราะลูกน้องมันก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไร แล้วโดยเฉพาะติดเดี๋ยวนี้มีวงจรปิดนะติดวงจรปิดมันสี่มุมเลยแล้วก็ปิดห้อง ผู้จัดการเงียบๆไว้ ลูกน้องก็จะเกรงว่าเฮ้ยลูกพี่ทำอะไรอยู่วะ นึกออกไหมไม่เกี่ยวมันเป็นความรู้สึกนะมันเป็นความรู้สึกจริงๆว่าถ้ามันเหมือนเราอะเราทำงานคืออย่างเช่นในห้องทำงานนี้เขาไม่ควรได้เห็นนาฬิกา มีนาฬิกาได้แต่ไม่ควรแบบติดเด่นๆเหนือประตูอย่างเงี้ยไม่ได้ มันทำให้คนไปโฟกัสที่นาฬิกา มีที่เดี๋ยวนี้มันก็ทุกคนก็มีนาฬิกาไม่ต้องมีเลยก็ได้ นึกออกไหม ควรมีห้องส่วนตัวดีที่สุดนะครับจะทำให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ควบคุมงานได้ดีขึ้น มันเป็นเหมือนอาถรรพ์นะ เขาว่าเขาไม่รู้ว่าเราทำอะไรก็ทำให้เขาทำงานได้ตั้งใจมากยิ่งขึ้น เราก็รู้ตำแหน่งแล้วนะเราจะเลือกยังไงจะหายังไงโดยดูจากศูนย์กลางของพื้นที่แล้วก็ย่อลงไปในห้องนั้นๆเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อันนี้คือลักษณะการเลือกห้องทำงานที่ถูกต้อง นะ ส่วนอีกอันหนึ่งทิศทาง ทีนี้คือเบสิกเลยเนี่ยถ้ามันได้ก็คือ ไฟบังคับคือเราต้องตั้งหันหน้าหาพลังถูกไหม ทีนี้มันจะมีเงื่อนไขอีกว่าถ้ามันได้ในทิศทางที่พิเศษมันก็จะได้กำลังเพิ่มขึ้น อย่างเช่นคนที่เป็นหมายเลข1 3 4 9คนที่เป็นกลุ่มตะวันออกนะ นั่งแนวเหนือใต้นั่งหันหน้าไปเหนือหรือนั่งหันหน้าไปใต้อย่างนี้ แกนของพลังมันจะเป็นแนวที่ถูกต้องเป็นมงคลทั้งคู่ มันก็จะได้รับพลังที่เป็นมงคลมากขึ้น สมมติเนี่ยอย่างเงี้ยแนวห้องเงี้ยเป็นเหนือใต้เราก็ตั้งหันอย่างนี้เลยเหนือใต้ ดีกว่าที่เราตั้งตะวันออกไปตะวันตก นะ แต่ว่ามันต้องอยู่ในหลักการ ข้อหนึ่งก่อนนะทิศทางถูกต้อง ตำแหน่งมงคลถูกต้องแล้วค่อยมาปรับหน้าโต๊ะว่ามันสามารถหันเป็นมงคลได้ไหม กลุ่มตะวันตกนะหมายเลข2หมายเลข6หมายเลข7หมายเลข8ใช่ไหม มันก็จะมีแกนของมันที่เป็นมงคลทั้งสองด้านก็คือ2กับ8คือ NE กับ SW เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งหันหน้าไป NE หรือไม่ก็หันหน้าไป SW มันก็จะเป็นมงคลทั้งหน้าและหลัง อันนี้ถ้าทำได้ก็จะได้เพิ่มอีก1คะแนน ในการวางตำแหน่งโต๊ะทำงาน มันก็จะได้เพิ่มขึ้น นะแต่ห้ามขัดกับหลักพื้นฐานโดยเด็ดขาด มันอาจจะเอียงเข้ามุมก็ไม่เป็นไรคือโดยปกติอาคารบ้านเรือนส่วนใหญ่มันจะเป็นเหนือใต้ออกตก ที่พอเป็นคนตะวันตกปุ๊บมันจะต้องเอียง ใช่ไหม ได้แต่ถ้ามันกลับหลังอ่ะสมมติถ้ามันได้อย่างเงี้ยอย่างได้ออกเหนือไปตกใต้แต่ว่ามันบังเอิญหลังไปเข้ามุมนู้นแล้วหน้าหันมาทางนี้ ซึ่งประตูห้องอยู่แบบนี้ ก็ใช้ไม่ได้ ถูกไหมอ่ะเพราะมันก็ต้องกลับกันก็จะเอาโต๊ะมาอยู่ทางนี้ หันหน้าไปทางนู้น ถูกไหมเพราะมันเป็นแกนเดียวกัน หันออกเหนือไม่ได้ก็หันไปตกใต้ มันก็ได้สองด้าน อ่ะทีนี้มันมีอีกช้อยหนึ่งอาจารย์ให้ใหม่นะสำหรับคนที่พวกมีพลังงานพิเศษมีแซกีหรือมีอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็น option พิเศษถ้าสามารถจัดได้ก็คือองศาพิเศษ เช่น315 135เราก็ดูสมมุติถ้าเราเป็นตะวันออกเราก็ได้135ไหม หันหน้าไปหา ทิศที่เป็นมงคล ถ้าเราเป็นตะวันตกเราก็หันไป315ก็หันไปหามงคล อย่างนี้เป็น option ย่อยลงไปอีกเลือก ให้มันดีที่สุดเท่าที่มันจะสามารถทำได้ เห็นไหมเวลาถ้าอาจารย์เลือกถ้าอาจารย์ก็จะเลือกแบบนี้ อ้าวเอาผังออฟฟิศมา มุมนี้ อ่ะนะทิศทางนี้เป็นตำแหน่งพิเศษคือถ้ามันสามารถเลือกได้เวลาถ้าอาจารย์เลือกให้อาจารย์ก็จะพยายามเลือกที่ดีที่สุดแต่ถ้ามันไม่ได้มันขัดกับหลักพื้นฐานมันก็จะต้องเอาดีเท่าที่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นเราเลือกเอาเองนะครับคือสมัยก่อนสมมติถ้าบ้านเราเป็นบ้านนะเป็นบ้านพักอาศัย อาจารย์จะไม่ค่อยเลือกตำแหน่งโต๊ะทำงานให้ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะเพราะว่าในบ้านเนี่ยมันมีแค่4มงคลนะ ถ้ามันเลือกได้เนี่ยมันจะเป็นประตูไปแล้ว1เป็นโต๊ะอาหาร1นึกออกไหม อ่ะสมมติถ้ามันเป็นชั้นเดียวก็จะเป็นห้องนอน1อะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะไม่ค่อยเหลือพื้นที่ที่เป็นมงคลนัก นะ แต่ถ้ามันสามารถทำได้ในปัจจุบันนี้นะเราออกแบบบ้านฮวงจุ้ยไว้แล้วเนี่ยมันมีพื้นที่ สามารถดีไซน์ตั้งแต่แรกได้การมีโต๊ะทำงานในบ้านก็เป็นมงคลอย่างหนึ่ง นะแต่ว่าต้องดูความเหมาะสมนะถ้ามันไม่จำเป็นถ้ามันมีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีได้มันจะสามารถทำให้เราควบคุมงานเราได้ดีขึ้นมากกว่าเก่า นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ถ้าท่านอาจารย์จัดให้เนี่ยท่านอาจารย์ก็พยายามจะเลือกตำแหน่งโต๊ะทำงานไว้ให้แล้วก็ให้มีโต๊ะทำงาน นะอันนี้คือเรื่องที่เพิ่มขึ้นมาในปัจจุบันในยุค9เนี่ยอาจารย์ก็จะเพิ่มโต๊ะทำงานไว้ให้เพื่อให้ควบคุมงานได้มันเหมือนกับมีตัวรับ2ตัวแทนที่เราจะใช้โต๊ะอาหารอย่างเดียวใช่ไหมเราก็ใช้โต๊ะทำงานด้วยแต่บางบ้านมันไม่มีพื้นที่จริงๆอย่างเงี้ยพื้นที่มันเป็นส้วมเป็นแหว่งเป็นครัวอะไรหมดแล้วเสียหายไปหมดเนี่ย เราก็บางครั้งไฟบังคับเราก็จะใช้ให้นั่งทำงานที่โต๊ะกินข้าว นะเพราะโต๊ะกินข้าวกับการเลือกโต๊ะกินข้าวกับเลือกโต๊ะทำงานมันใช้หลักการเดียวกัน มันไม่ได้แตกต่าง นะเพราะฉะนั้นถ้าทำงานบนโต๊ะกินข้าวมันก็ไม่จำเป็นต้องมีหน้ามีหลังแล้วมันก็ใช้โต๊ะกินข้าวนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอาจจะนั่งหันหน้าไปในทิศทางที่เป็นมงคล อย่างเช่นเวลาท่านอาจารย์จัดให้บางครั้งก็ให้หันไปหาเจริญ เนื้อออกไหม เจริญเราอยู่ไหนอยู่ทิศอะไรเราก็หันหน้าไปหาทิศนั้นงั้นก็แปลว่าพลังที่มันมาเนี่ยมันเป็นพลังที่เป็นเจริญมันก็มาเข้าตัวเรา อันนี้ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งในการเลือกพื้นที่ ถึงตรงนี้โต๊ะทำงานมีใครสงสัยอะไรไหมอยากถามก่อน เดี๋ยวไปอีกมันจะยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดนึง มีป่ะคนใหม่คนเก่าเข้าใจนะ เราไปเลือกทำเองก็จะได้เข้าใจมากขึ้น ทีนี้เราจะมาดูดีเทลหรือว่ารายละเอียดในการตั้งบนโต๊ะทำงาน นะ มันมีวิชาหนึ่งถ้าพวกเราผ่านจากวิชา โหลสูมาแล้ว นะเราผ่านจากทิศมาแล้ว ทิศทั้ง8ความปรารถนาทั้ง9ตำแหน่งเข้าใจจำได้ใช่ไหม รู้ป่ะ อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ รู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้เดี๋ยวจะได้คุยต่อ นะ8ทิศ9ตำแหน่งเข้าใจดีหรือยัง ยังนะเรามาทวนกันใหม่ตรงกลางหมายเรื่องถึงเรื่องสุขภาพใช่ไหมเรื่องตัวตนของเราตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นเรื่องอะไรคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือใช่ไหม ตะวันตกเป็นเรื่องของอะไรบริวารความคิดสร้างสรรค์ ใช่ไหมตะวันออกเฉียงเหนือเป็นเรื่องความรู้ความมั่งคั่ง ทิศใต้ใช่ไหม เป็นเรื่องของชื่อเสียงเครดิตการยอมรับ ทิศเหนือเป็นเรื่องของธุรกิจการงานการเงินทิศเหนือคือหมายเลข1ใช่ไหม สองคือตะวันตกเฉียงใต้เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์สังคม ใช่ไหมสามทิศตะวันออกเป็นเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองการเติบโตการขยายกำไรสุขภาพ สี่ตะวันออกเฉียงใต้เป็นโชคใช่ไหมเป็นความสำเร็จเป็นเหมือนช่าง อันนี้จำได้ไหม มันต้องจำให้ได้นะ ทีนี้ ถ้าเราจำได้เนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะ นะครับ ที่เราบอกแล้วว่าทั้งหมดเนี้ยมันมีแค่8ทิศที่เราเรียนมันมี8ทิศ5ธาตุมันมีแค่นี้ นะมี9ตำแหน่งมันไม่ไปไหน เพราะฉะนั้นในการจัดวางรูปแบบของมันเนี่ยมันก็หมุนกันอยู่แค่นี้แหละถ้าเราเข้าใจ concept หลัก เราจะพัฒนาต่อยอดไปได้เยอะอย่างเช่นอาทิเช่นนะ มันจะมีอีกวิชาหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าวิชาตำแหน่งเราจะไม่สนใจทิศเลย เวลาเรายืนหน้าประตูมุมในซ้ายสุด เราเรียกว่ามุมอะไร มุมโชคใช่ไหมมุมในซ้ายสุดคือมุมโชค ทีนี้ นะยืนหน้าประตูนะหันเข้ามา มุมในซ้ายสุดคือมุมโชค โชคในจัตุรทิศเราไอ้ในโหลสูเรามันคือทิศอะไร ตะวันออกเฉียงใต้คือ4ใช่ไหม ถ้าเราเอาตารางโหลสูเรามาจับถ้า4มันอยู่มุมนี้ ต่อไปมันก็จะเป็นอะไร4แล้วก็เป็นอะไร ใช่ไหม เดี๋ยวดิ นะ เป็นออกใต้ใต้ ตกใต้4 9 2ถูกไหม เพราะฉะนั้นในบ้านเราก็เหมือนกันเวลาเรามองเข้าไปอันนี้คือตำแหน่งนะไม่เกี่ยวกับทิศ เวลาเรามองอย่างนี้มุมในคือมุมโชค ก็คือ4อย่างเงี้ยเรารู้ว่ามุมนี้คือมุมโชคเราสามารถทำประโยชน์จากมุมนี้ได้เช่นเอาชามรับทรัพย์ไปวางเอาของอะไรที่เป็นมงคลไปวางในตำแหน่งโชคอย่างนี้ก็ได้มีเคล็ดมียันอาจารย์อะไรไปติดก็ได้ นี่เพิ่มได้ เห็นไหมนี่คือประโยชน์มันทีนี้ไม่ว่าจะเป็นเตียงไม่ว่าเป็นโต๊ะ มันก็มีประตู อันนี้คือประตูหน้าของโต๊ะ เพราะฉะนั้นมุมในซ้ายสุดอยู่ไหน มุมในซ้ายสุดอยู่นี่ ถูกไหมตรงนี้ก็คือ4ใช่ไหม ตรงนี้คือ9ตรงนี้คือ2 2แล้วเป็น7 7แล้วเป็น6 6แล้วก็เป็น1 1แล้วก็เป็น8 8แล้วก็เป็น3เห็นไหม มันคือวิชาหนึ่งวิชา เพราะฉะนั้นอันนี้8อันนี้6ใช่ไหม6วางรูปอาจารย์6เป็นเฉียนนี่วางพระราชลัญจกร นี่อันนี้ก็ได้ยูอี เห็นไหม อันนี้เป็น8เป็นเหมือนช่างอันนี้เป็นขวานฟ้าผ่าอาจารย์ปล่อยอาจารย์ไปแต่เราสามารถตั้งโคมไฟ ใช่ไหมโคมอ่านหนังสือ เพราะตัวนี้เป็นอะไรเป็น8เป็น NE เป็นความ รู้เป็นความสำเร็จใช่ไหม เป็นความมั่งคั่งเป็นธาตุดินใช่ไหมเรามีโคมไฟก็ยิ่งไปเสริมมันอีก มันก็ยิ่งแข็งแรงและโคมไฟนั้นก็เป็นโคมไฟบนช่างด้วย เห็นไหม ในมุมนั้นมุมโชคเราไม่มีอะไรเราก็เอาเหรียญ3ไปแขวนก็ได้ เนี่ยถ้าเราเข้าใจมันคือการจัดฮวงจุ้ยบนโต๊ะ บนเตียงเราก็เหมือนกันเดี๋ยวเตียงไว้พาร์ทเตียงเราค่อยคุยกันซ้ำอีกทีหนึ่ง จะได้ให้แม่นๆอันนี้คือตำแหน่งไม่เกี่ยวกับทิศ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีตำแหน่งของมันเพียงแต่ว่าเราต้องจับหัวมันให้ถูกก่อนมันถึงจะไล่ไปที่หางมันได้ นะอันนี้เขาไม่ได้สอนนานแล้วอันนี้คือวิชาตำแหน่ง บ้านเราก็เหมือนกัน มุมนี้เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ ใช่ไหม งงไหม งง ไอคนที่ไม่งงก็ไม่งงแล้วคนที่งงก็งงง ไม่เป็นไรพี่เราก็เคยงงมาก่อนเดี๋ยวก็งงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หายเอง นะไม่หายไปเลยก็หายงง มีสองอย่างงงจนหายไปเลย นะแล้วไม่ก็หายงงนะแค่นั้นอันนี้คือทิศทางนะครับเนี่ยส่วนโต๊ะทำงานก็มีประมาณเท่านี้ส่วน ดีเทลข้างหลังเนี่ยเราสามารถทำได้เยอะแยะอย่างเช่นหลังเก้าอี้เราหลังนะจริงๆโต๊ะเก้าอี้ที่เรานั่งเนี่ยพนักควรจะสูงเกินศีรษะ สูงมากไม่ดี สูงมากสูงเกินไปเป็นอัปมงคล ต้องอยู่ประมาณ ศีรษะพิงไปได้อย่างนี้ ต่ำไปก็ไม่ดี นะเพราะว่าอะไรอ่ะมาช่วยกันคิดทำไมต่ำไปไม่ดี พี่นะครับ มันคืออะไรด้านหลังคืออะไรผู้ปกป้อง ใช่ไหม คือเต่าดำใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมีเต่าดำ มีครึ่งหนึ่งนี้มันกันอะไรไม่ได้มันต้องมีเต็ม นะเพราะฉะนั้นโต๊ะทำงานเนี่ยถ้ามีถึงหัวอย่างเงี้ยโอเค ดี แต่ว่าก็ต้องระวังถ้าเป็นออฟฟิศก็ลำบากหน่อยไอ้ที่ถึงหัวนี่ประมาณผู้จัดการ ถ้าเป็นพนักงานก็มีประมาณแค่นี้ ถ้าเกิดเป็นพนักงานเอาไอ้นี่มาตั้งเดี๋ยวผู้จัดการมันจะเล็งเอา นะอันนั้นคือหนึ่งแล้วเรารู้แล้วอาจจะเริ่มมีเก้าอี้สูงถ้าเลือกได้เราก็เลือกสีน้ำตาลไปเลยแต่ถ้าเลือกไม่ได้มันมีสีดำเราก็ไปแก้เอาหมอนอิงมาใส่ หรือนะสมมติสาวๆถ้ามันเป็นออฟฟิศอ่ะบางทีเราไปทำอะไรมากมันประเจิดประเจ้อไม่ได้ใช่ไหมเป็นแบงค์เป็นอะไรเงี้ยเขาห้ามนู่นห้ามนี่เยอะแยะเอาเสื้อคลุมสีครีมไปคลุมไว้ เนี่ยออกไหมเวลาเราไปผึ่งปุ๊บเราก็เอาเสื้อสีครีมไปคลุมไว้ หินตั้งไม่ได้ลำบากเดี๋ยวเพื่อนมาเตะอีกใช่ไหมแล้วมันไม่มีตัวสนับสนุน เอาไม้บรรทัดเหมือนกงฉือไปติดจริงๆติดได้นะแต่ว่ามันจะเกะกะไปหน่อย สมัยก่อนอาจารย์มีสั้นๆมี6จักรพรรดิสั้นๆแค่นี้เป็นเหรียญ6ก็เอาติดที่หลังเก้าอี้ทำงานได้เหมือนกันหรือถ้ามันเก้าอี้มันสูงๆยาวๆอย่างเงี้ยพี่รอนเคยผู้บริหารบางคนเอาเหมือนกงฉือไปติดเลยทั้งอันก็ติดได้เหมือนกันหรือ6จักรพรรดิไม่รู้เดี๋ยวนี้มีเคสแบบประกอบมีไม้บรรทัด6จักรพรรดิไหม มีไหมประกรณ์ มีไหม6จักรพรรดิ ไม่เป็นไรถามดู มีถ้ามีก็เนี่ยใครอยากได้ถ้าทำงานบริหารอยากได้ก็เอาไปติดได้ที่หลังโต๊ะทำงานเรานะ ทีนี้ถ้ามันไม่มีจริงก็เอาเหรียญ9หรือเหรียญ10ก็ได้นะได้ทั้งหมดทั้ง9ทั้ง10เลยนะเอาไปห้อยเอาไปติดที่โต๊ะทำงานเราเก้าอี้นะเก้าอี้ ด้านหลังเก้าอี้เราติดปุ๊บแล้วก็เอาปลอกคลุมไว้หรือเอาเสื้อทับไว้ไม่ให้ใครเห็นอย่างเนี้ย ทำให้มัน มิดชิดหน่อยมีเทคนิคหน่อย นะได้ ลูกแก้วคริสตัล1ลูกถ้าวางได้นะเอาไปวางไว้เลยมุมนี้ มุมเฉียนเนี่ย วางได้มุมจริงๆได้ทั้งสองมุม มุม8นี่ก็วางได้ นะ ถ้ามันมีเป็นเจียเหลี่ยมก็ได้นะหรือเป็นกลมๆใสๆก็ได้ อันนี้เอาไว้สะท้อน เอาไว้ไล่ความเป็นอัปมงคลที่จะเข้ามาหาเรา เนี่ยสามารถติดได้อันนี้เป็นเคล็ดพื้นฐาน